เมื่อกว่า50 ปีก่อน มีชายคนหนึ่ง ชื่อว่านายกลอน แกมีพี่น้อง5 คน นายกลอนเป็นพี่ชายคนโต ส่วนน้องๆก็ล้วนแต่เป็นหญิง ฐานะทางบ้านก็ปานกลาง มีที่นากว่า100 ไร่ เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว พี่น้องทุกคนจะมารวมตัวกันทำนา แม้ว่าทุกคนจะมีครอบครัวไปแล้ว เนื่องจากที่นาแห่งนี้คงเป็นกองกลาง ทางพ่อแม่ยังไม่ได้ยกให้ใคร เมื่อได้ผลผลิตก็จะนำไปขายและแบ่งกันในหมู่พี่น้องทั้ง5 คน ส่วนหนึ่งก็แบ่งไว้กินในครัวเรือน ชีวิตก็ไม่ได้ขัดสน พออยู่พอกิน แต่นายกลอนก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือแกชอบเล่นการพนันต่างๆ เป็นชีวิตจิตใจ เพราะมีเวลาเยอะ แต่ก็ใช่ว่าจะเล่นได้เสมอไป อยู่มาวันหนึ่ง นายกลอนได้รู้จักกับพ่อค้าต่างถิ่นที่เข้ามาในหมู่บ้าน อ้างว่าตนมีของวิเศษมาขาย สามารถพลิกลูกเต๋าได้ตามต้องการ นายกลอนซึ่งมักเล่นเสียก็นึกสนใจขึ้นมา จึงถามว่าของสิ่งนั้นคืออะไร พ่อค้าดังกล่าวจึงหยิบของสิ่งหนึ่งออกมาจากย่าม เป็นหินที่มีความเงางาม สีดำขลับ มีลักษณะวงรี ยาวประมาณ1 นิ้ว มีน้ำหนักคล้ายเหล็ก ซึ่งพ่อค้าคนดังกล่าวอ้างว่ามันคือเหล็กไหล เป็นของหายากมาก ใครได้ไปครอบครองก็จะมีแต่เจริญรุ่งเรือง เล่นพนันก็จะมีแต่ชนะ ทำให้นายกลอนลังเล ความจริง ตนก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่ตนก็อยากจะเอาคืนในส่วนที่เสียไป ที่สุดก็ตกลงซื้อเหล็กไหลจากพ่อค้าเร่คนดังกล่าว ในช่วงแรกๆ เขาก็เล่นได้จริงๆ จึงเชื่อว่าเป็นเพราะเหล็กไหลชิ้นนั้นแน่นอน แต่พอมาระยะหลัง นายกลอนเล่นเสียตลอด แต่ไม่ยอมแพ้ อยากจะเอาคืนให้ได้ แต่จะเอาคืนยังไง เอาเงินที่ไหนไปต่อทุนล่ะ เขานั่งคิดนอนคิดอยู่หลายวัน ก็คิดไม่ออกเสียที ภรรยาเห็นว่าสามีดูเครียดๆ จึงต้มซุปหางวัวมาให้กิน พี่ ฉันต้มซุปหางวัวร้อนๆมาให้กิน พี่ชอบไม่ใช่เหรอ สามีหันมามอง แล้วให้นางวางไว้ตรงนั้น นางจึงวางไว้บนโต๊ะ ก่อนจะเดินออกไปอย่างเงียบๆ เพราะกลัวสามีจะหงุดหงิดใส่ แล้วนางก็ต้องสะดุ้ง เมื่อสามีตะคอกเสียงดังๆใส่ แล้วนั่น แกจะไปไหน ก็ไปช่วยน้องๆ เอาข้าวขึ้นยุ้งนะสิจ๊ะ ปีนี้เราได้ข้าวเยอะกว่าปีที่แล้วนะจ๊ะพี่ ภรรยาตอบ แล้วก็ขอตัวรีบไป เมื่อสามีได้ยินดังนั้น ก็นึกอะไรขึ้นมาได้ ใช่แล้ว ที่นาของแม่ไงล่ะ แล้วนายกรอนก็คิดจะเอาที่นาของครอบครัวไปจำนอง เพื่อนำเงินมาต่อทุน เขารอโอกาสที่แม่ผู้แก่ชราไปนั่งกรรมฐานที่วัดทุกวันพระ แอบย่องขึ้นไปบนบ้าน หรือค้นหาโฉนดที่ดิน ซึ่งเป็นนากว่า100 ไร่ และได้นำไปจำนองกับเศรษฐีคนหนึ่ง โดยที่ไม่มีใครรู้ เมื่อได้เงินมาก็นำไปเล่นการพนัน จนเงินทองเริ่มล่อยหลอ เมื่อภรรยารู้ว่าสามีแอบเอาโฉนดของแม่ย่าไปจำนอง ก็เกิดการทะเลาะกันขึ้น บรรดาน้องสาวของนายกรอนที่อยู่บ้านติดๆกัน จึงได้รู้ความจริงว่าพี่ชายคนโตได้แอบนำโฉนดที่ดินของแม่ไปจำนอง พวกนางโกรธมาก เข้าไปต่อว่าพี่ชายกันยกใหญ่ และไล่พี่ชายไปอยู่ที่อื่น อย่ากลับมาที่นี่อีก ส่วนมารดาที่แก่ชรา เดิมทีไม่รักลูกชายอยู่แล้ว จะรักแต่ลูกสาว เมื่อได้รู้ว่าลูกชายคนโตทำกับตนเช่นนี้ก็เสียใจมาก ถึงขนาดตัดแม่ตัดลูก ไล่ออกจากบ้าน ไม่ให้กลับไปเหยียบที่บ้านนั้นอีก นายกลอนจึงได้พาลูก3 คน ที่ยังเล็กอายุ 5-10 ขวบ และภรรยา พากันอพยพไปอยู่ที่อื่น ซึ่งก็คือในจังหวัดใกล้เคียง โดยไปขออาศัยที่ของชาวบ้านคนหนึ่ง แก่ใจดีให้ปลูกกระต๊อบอยู่ได้ นายกรเลิกเล่นการพนันทุกอย่าง แต่หันมาติดเหล้าแทน ทุกๆเย็นเขาจะต้องดื่มวันละจอก อ้างว่าบำรุงร่างกาย นานวันเข้า ก็ดื่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนแอลกอฮอล์ซึมเข้ากระแสเลือด ขาดเหล้าไม่ได้ จะลงแดงเสียให้ได้ กลับจากงานรับจ้างก็ต้องได้ดื่มทุกครั้งไป แล้ววันหนึ่งแกก็นึกขึ้นได้ว่า แกมีเหล็กไหลอยู่ น่าจะนำไปขายได้ จึงได้นำเหล็กไหลชิ้นนั้นออกมา แล้วนำไปขายให้คนรู้จักที่แกเก่งในด้านนี้ เมื่อแกได้เห็นเหล็กไหลที่ว่าก็ถึงกับหัวเราะก๊ากออกมา ถามว่าไปได้มาจากไหน และมันก็ไม่ใช่เหล็กไหลแต่อย่างใด มันเป็นเพียงเหล็กธรรมดาทั่วไปที่คนบางกลุ่มทำขึ้นมาเพื่อหลอกชาวบ้าน มันไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์แต่อย่างใด เขาจึงเดินคอตกกลับบ้าน แต่ระหว่างทางกลับบ้านก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายคล้ายคนถูกทำร้าย จึงวิ่งเข้าไปดู และพบว่าชาวบ้านนั้นกำลังรุมประชาทัณฑ์ชายคนหนึ่ง และเมื่อดูดีๆ เขาก็คือพ่อค้าเร่ที่ขายเหล็กไหลปลอมให้กับเขานั่นเอง นายกลอนโกรธจัดจึงเข้าไปร่วมวงจนชายดังกล่าวสะบักสะบอม ก่อนที่เจ้าหน้าที่ของทางการจะมารวบตัวไปในที่สุด ในคืนวันนั้นนายกลอนเจ็บใจมากที่ถูกหลอกมานาน จึงได้หยิบเหล็กไหลที่ว่าขว้างปาไปที่ต้นไม้ใหญ่ข้างบ้าน แต่เขาก็ต้องแปลกใจเมื่อมีเสียงร้องออกมา เหมือนว่าเหล็กไหลที่เขาปาไปนั้นโดนหัวใครเข้า โอ๊ย ใครน่ะ นายกลอนตะโกนถามออกไป ณ ตอนนั้นเขาอยู่บ้านเพียงคนเดียว ส่วนลูกเมียไปเที่ยวงานบุญที่วัด เช่นเดียวกับเพื่อนบ้าน ต่างก็หอบลูกจูงหลานไปเที่ยวงานวัด ช่วงเวลานั้นจึงเงียบสงัด หลังจากที่เขาตะโกนถามออกไป และจับตามองไปที่ต้นไม้ต้นนั้น เพื่อรอดูคนที่อยู่หลังต้นไม้ ครู่หนึ่งก็มีชายคนหนึ่งก้าวขาออกมาจากต้นไม้นั้น ท่ามกลางความมืดสลัว ชายคนนั้นร่างใหญ่ดำทะมึนเดินออกมา พร้อมใช้มือกุมไปที่หน้าผากของตน แสดงสีหน้าว่าเจ็บปวดที่หน้าผาก นายกลอนตกตะลึง ขาสั่น แถมฉี่ราด จะก้าวขาวิ่งหนีก็ก้าวไม่ออก ได้แต่ยืนตะลึงอยู่อย่างนั้น ชายร่างใหญ่ดำทะมึนเดินเข้ามาหาตน และบอกด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจว่า เจ้าปาหัวข้าทำไม หัวข้าบวมปูดไปหมดแล้ว ดูสิ ฉันขอโทษจ้ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ข้ายกโทษให้เจ้าก็ได้ แต่เจ้าจะต้องทำอะไรให้ข้าสักอย่าง ชายร่างใหญ่นั่งลงที่ขอนไม้ใกล้ๆ ที่นายกลอนยืนขาสั่นพับๆ และหันมาบอกให้นายกลอนนั่งลง อย่ายืนค้ำหัวตน นายกลอนซึ่งขาสั่นพับๆอยู่แล้ว ก็นั่งทรุดลงกับพื้น ยกมือขึ้นมาพนม ก้มหน้ามองพื้น ไม่กล้าเงยหน้าสบตาชายร่างใหญ่ตรงหน้า พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ท่านจะให้ฉันช่วยเรื่องอะไร บอกฉันมาเลย ร่างใหญ่ดำทะมึนนั้นหัวเราะขึ้นมาอย่างสบายใจ แล้วบอกกับนายกลอนว่าให้เขาสร้างศาลเพียงตาให้ที่ข้างต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น และให้นำเครื่องเซ่นไหว้มาถวายทุกวันโกน นายกลอนรีบรับปากทันที ก่อนที่ชายร่างใหญ่ดำทะมึนจะลุกขึ้นยืน แล้วเดินหายเข้าไปในต้นไม้ใหญ่ดังกล่าว นายกลอนจึงค่อยๆเงยหน้าขึ้น และเห็นกับตาว่า ชายร่างใหญ่ดำทะมึนนั้น เดินหายเข้าไปในต้นไม้จริงๆ เขาแทบไม่เชื่อสายตาตนเอง ขยี้ตาอยู่หลายครั้ง จนแน่ใจว่าตนไม่ได้ตาฝาดและไม่ได้ฝันไป พอเช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้เล่าให้ภรรยาฟัง เมื่อภรรยาได้ฟัง นางก็เชื่อสนิทใจถึงความลี้ลับที่มองไม่เห็น ทั้งสองจึงตั้งใจว่าจะทำตามชายคนนั้นบอก จึงได้ลงมือสร้างศาลเพียงตา พร้อมตุ๊กตาตัวเล็กๆ มาวางหลายตัว รวมไปถึงเครื่องเซ่นไหว้ และที่ขาดไม่ได้ก็คือเหล้ายาปลาปิ้งพร้อมสรรพ และทั้งสองก็ทำทุกวันโกนตามที่ชายคนนั้นบอกจริงๆ และเป็นที่น่าแปลกใจว่าหลังจากนั้น1 เดือน นายกลอนไม่รู้สึกอยากกินเหล้าและเลิกกินเหล้าได้ในที่สุด อีกทั้งเขายังทำมาค้าขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทำให้ฐานะเขาดีขึ้นมาก มีที่ดินเป็นของตัวเอง มีที่นาหลายร้อยไร่ ตอนนี้เขากลายเป็นเศรษฐีโดยไม่รู้ตัว จึงนึกถึงน้องๆและมารดา ที่ป่านนี้คงจะแก่ชราลงมาก นายกลอนจึงได้พาครอบครัวกลับไปเยี่ยมมารดาและน้องๆ พร้อมกับซื้อที่นาแปลงใหม่ให้น้องๆ คนละ 20 ไร่ เพราะที่นาแปลงเดิมหลุดจำนองไปหลายปีแล้ว น้องๆต่างก็ดีใจที่มีที่นาทำกินเหมือนเดิม ห้าพี่น้องจึงได้กลับมารักใคร่กลมเกลียวกันเหมือนเดิม ต่อมามารดาเขาก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคชรา นายกลอนจึงได้นำเถ้ากระดูกของแม่มาบูชาที่บ้าน ด้วยสำนึกบุญคุณ มารดา แม้ว่ามารดาจะไม่เคยรักเขาก็ตาม และครอบครัวของนายกลอนก็อยู่กันอย่างสงบสุขและสุขสบาย ไม่ลำบากอีกต่อไป เรื่องของห้าพี่น้องก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ